วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาคนดูเนี่ยทุกคนเลยเข้าไปดูทั้งห้องเปียกห้องหยกห้องเน็กห้องหลังมึงรีวิวห้องมึงหน่อยสิเนี่ย
รีวิวอะไรครับมีเสื้อผ้าครับเนี่ยมีคอมไว้ cast เกม
มึงเคย stream ด้วยเหรอกูตบใครอันนี้ใครเอ้ยอันนี้ใคร
เปิดครับเปิดนะ
มึงดูสภาพ
เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้
สภาพ
ลองแค่มันกดแท็บดิตาไฟนะดูฝั่งคีย์บอร์ดด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับโอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวบอยแบ็คชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีแผนที่จะออกมาถ่ายคลิปนอกบ้านใช่ไหมแค่ออกมานอกบ้านเนี่ยแค่ออกมานะแล้วคิดว่าจะถ่ายคลิปฝนตกตั้งแต่4โมงแล้วเพิ่งหยุดตอนนี้คือ5:50แล้วท้องฟ้าดูมืดไปหมดเลยนะครับคนดูอะแต่วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับคนดูวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาคนดูเนี่ยทุกคนเลยเข้าไปดูทั้งห้องเปียกห้องหยกห้องเน็กห้องหลังห้องทุกคนเลยในโซนบ้านผมนะครับคนดูเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์แล้วไอ้เน็กอยู่ยังไงไอ้หยกที่เพิ่งมาอยู่ยังไงเพราะว่าตามจริงอะผมก็จะพาไปดูเป็นห้องเป็นห้องแหละแต่ว่าอันนี้ก็เป็นคลิปรวมเลยแล้วกันนะครับคนดูป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มก่อนอ่ะก็จะมีเดี๋ยวบอกก่อนอันนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านมานี่เดี๋ยวพาไปเลยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องของสเน็กนะครับคนดูมาเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับคนดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวแมว อันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับคนดูเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยมานี่อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของทีมงานของ YouTube แล้วกันนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ YouTube คนเดียวแอดมินของ Star Town GTA Star Town Downtown ก็อยู่นั่งเมากันอยู่ในนี้นะครับคนดูโอเคส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น MacBook นะครับก็สามารถเอาไว้ดูหนังทำอะไรได้เฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิมึงดื้อจังวะเอาไหมคนดูมีหลายตัวเลยใช่ไหมจ๊อบเหลือกี่ตัว
เหลือสี่ไปแล้วหนึ่ง
อ่ะใครเอาไป
เพื่อน
อันนี้มันน่ารักว่ะ
ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ก็จะพาไปดูห้องนี้ห้องแรกแล้วกันนะมาขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นห้องของพี่อาร์ตที่เป็น คนดูแล YouTube ทุกคนเลยนะครับอ่ะส่วนอันนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอยู่
เล่นเกม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องของสเน็กลี่นี่
ครับ
มึงรีวิวห้องมึงหน่อยสิเนี่ย
รีวิวอะไรครับมีเสื้อผ้าครับเนี่ยมีคอมไว้ cast เกม
มึงเคย stream ด้วยเหรอกูตบนะมาดูคอมนี้คอมอันนี้คอมรุ่นอะไร
อะไรผมจะ stream อินเฟสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมรอวงรอแกนอินเฟสครับ
ของเน็กก็อาจจะไม่ได้ห้องใหญ่มากนะครับห้องก็นอนได้คนนึงเพราะว่าเน็กมันไม่ได้เป็นคนที่แบบมีอีโก้อะไรมากก็นอนตรงนี้ตื่นมาก็เล่นคอมอาบน้ำ
ครับ
วน loop ตรงนี้นะครับคนดูอ่ะอันนี้ก็เป็นห้องเน็กห้องแรกเลยดูตู้เสื้อผ้าดิตู้เสื้อผ้ามีอะไรเนี่ย ฮะ มีอะไรเปล่า
ไม่มีครับ โอ้โหแล้วเพิ่งเก็บนะครับคุณจะมาโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ไฟครับไฟ เพื่อฉุกเฉินไฟดับพัทยาไฟดับ
อ๋อโอ้ดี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 อันนี้ดีอันนี้ดีว่ะอันนี้ดีมีอะไรอีกป่ะอันนี้มึงเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้เด้าเหรอ
ครับ ไม่มีแล้วครับ โอ้โห
ฮะ
ไม่ใช่ครับผมเอาไว้นอนกอด
โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องแรกของ ทีมงานนะครับคุณดูเดี๋ยวพาไปดูต่อนะเป็นอีกบ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านของเปียกกับหลังนะครับอันนี้ก็คือบ้านของเปียกกับหลังนี่อยู่สองคนเลยขึ้นมา นี่แมวผมจำได้ไหมนี่คิวเลนตอนนี้อยู่ในนี้นะครับกับอลิสโอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องแต่ที่นี่อาจจะเหม็นนิดนึงไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแมวกลิ่นกัญชากลิ่นยาเสพติดไฟบ้านก็ไม่เปลี่ยนจะถ่ายคลิปเป็นยังไงโอเคแต่ไม่เป็นไรผมมีไฟส่วนตัวอยู่เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องหลังอันนี้จริงๆคนดูอะเคยดูอยู่ไว้อยู่แล้วแหละเฮ้ยอยู่กับใคร
ไม่มีไม่มี
ใคร
ไม่มีอย่าเปิดอย่าเปิด
ใครอันนี้ใครเฮ้ยอันนี้ใคร
อย่าเปิดห้ามเปิดนะจริงๆห้ามเปิดห้ามเปิด
อย่าเพิ่งอาทำอะไรอยู่
เอ้ยทำไร
อ่ะก็ดูกล้องดิกูมาถ่ายคลิปรีวิวห้องเนี่ย
อ่ะ รีวิวห้องเหรอ ก็ไม่มีอะไรรีวิวดิ ไม่มีอะไรเฮ้ยอย่าเปิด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 
อ๋อห้ามเปิด
ห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิด
โอเคคนไหนนี่
ไม่บอก
อันนี้คนไหน
ไม่รู้
บ้านไหน
บ้านแถวๆนี้แหละ
บ้านไหน
ไม่รู้
อ่ะห้องของล่างเนี่ยก็จะดีขึ้นนิดหน่อยอุ้ยเดี๋ยวนี้มีโต๊ะ cast เกมใหม่แล้วนะคนดูดูนี่
โต๊ะอะไรโต๊ะกาก
แต่ของหลังเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ YouTube อย่างเดียวนะครับหลังเนี่ยช่วยผมทำวอซีด้วยเพราะว่าหลังก็มีประสบการณ์ในการทำวอซีมานะครับอ่ะแต่กูอยากรู้นี่ใคร
พี่สาว
อ๋อพี่สาวโอเคพี่สาว
พี่สาว
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เหรออันนี้ของอะไรเนี่ย
ของผม
เนี่ย
เอ้ย
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเปียกตอนหลังไปกับพี่เลยอันนี้ก็เป็นห้องของเปียกนะครับคนดูก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงเพราะว่าไอ้เปียกเนี่ยมันใช้พื้นที่นิดนึงอันนี้ทำอะไรอยู่นะครับเนี่ย
อ๋อผมจะตีครับ
อันนี้อ๋ออันนี้คือตี SMD ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้ไอ้เปียกมันก็จะกำลังเล่น story ในเกม GTA อยู่นะครับคนดูโอ้โหมึง้ดูดิมึงดูสภาพ
โอ
เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้
กี่วันแล้วหลัง
เพิ่งกินมันกินได้อยู่เพิ่งสั่งมาทีเดียวเอ้าจริงๆผมกินไม่หมดผมเล่นนี่ก่อน
อ่ะมึงกิน อ่ะมึงกิน อ่ะมึงกินดิ อ่ะมึงกิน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 
ไอ้เพียไม่ใช่2-3
ดู
วันแล้วกินท้องเสียน่ะ
ดู
อ๋อโอเคแต่กูเชื่อเลยว่าไม่ได้วันสองวันหรอกกี่วันมึงว่าขั้นต่ำ3อันนี้นะ
เอาเลยเพิ่งซื้อมา
ไม่มีหรอก
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องของเบียร์นะครับคอมกูอยู่ไหนเนี่ย
นู่น
ไหนคอมกูอยู่ไหนแล้วมึงเอาไอ้มันมึงไม่เอาไปซ่อมสักทีอ่ะมันยังไม่มาทำให้ อันนี้ผมก็ยกให้เปียกนะครับแล้วก็ซื้อการ์ดจออะไรนะที่โอนไป 33,000 มีอะไรบ้าง
3080
อะไรนะ
3080 Ti
3080 Ti แล้วอะไรอีกอันเดียว
แล้วก็ power supply แล้วก็พวกไอ้อย่างอื่นอ่ะน้อยๆอ่ะ
อ่ะก็ผมก็โอนไปให้นี่แต่ว่ายังไม่ได้มาทำให้แต่ว่าผมบอกเลยว่าของเปียกเนี่ยน่าจะนอนสบายสุดนอนสบายไหม
นอนสบาย
อันนี้ผ่านศึกมากี่ศึกแล้วอันนี้ผ่านศึกมากี่ศึกแล้ว
โอ้หลายอ่ะนานจัดอ่ะ
ผ่านศึกอะไรบ้างตรงนี้
หลายอ่ะจะกระพุ้ยมั่ว
อ่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้ใช่ปะใช่ปะ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นการ์ดจอให้ผมซื้อให้เปียก
มั่วเลยอ่ะ
โอ้ยของขาดประกันไม่ได้นะ
โอ้พระเจ้า
เออโอ้โห
พังซะ อ่ะหลังลุกขึ้นมาดิอันนี้ห้องเปียกทุกคนก็น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละลุกขึ้นมา
เล่นรีก่อนเดี๋ยวเล่นรีก่อนออกไปก่อน
เฮ้ยลุกขึ้นมา
เฮ้ย
ลุกขึ้นมา มาเร็ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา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 ชนนี้ชนนี้ชนนี้ยิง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 รับไฟแล้ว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 ไฟ
ดูมันดูมัน
ตกตกตกปืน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 ตก ปืนตกตามไปตามไปตาม
เฮ้ยมันอินไงอินโลอินโลเรียกอินโล
เฮ้ยเงียบก่อนดิเงียบก่อนดิโฟกัสอยู่เฮีย
โอเคเดี๋ยวเราให้เปียกเนี่ยเล่น story ไปก่อนนะครับคนดูปะหลังปะมานี่เดี๋ยวต่อไปนะครับคนดูเป็นห้อง
โหลโหลโหล
ของโยกนะครับโอ้ยอันนี้
กระสุนเหรอ
ดูดิผมไม่ค่อยได้เจอมันเลยเพราะมันอยู่นี่นะครับ
มันอ้วนมากเลยนะเลย
อะไร โอเคนะครับคนดูอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปบ้านหยกอันแต่ว่าอันนี้จะเป็นห้องของดิวเพราะว่าในห้องเก่าของน้องอ่ะแม่นอนนะครับคนดูแต่ว่าผมก็มาทำห้องนี้ใหม่ให้น้องไม่รู้ตื่นหรือยังเนี่ย เดี๋ยว ตื่นยัง อ่ะยังไม่ตื่นนะครับคนดูน่าจะฟลิมฟลืออยู่โอเคเดี๋ยวพาไปดูบ้านหยกที่หยกอยู่เป็นห้องที่หยกอยู่ก็คือบ้านหลังนู้นนู่นเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น
เออ
บ้านของ หยกแล้วก็เป็นซุ้ม
ไม่ได้ซูมไม่ได้ซูมไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยไม่รู้เลย
กลิ่นลืม
อันนี้ก็จะเป็นเอาแล้วมึงจะปิดไฟกล้องเขาจะมีอะไร
ไม่มีไม่มี ไม่รู้ลืมผมแค่ผมมาคนเดียวไงเพราะผมมาบ่อย
เฮ้
มาหาอยู่บ่อย
ยอาการมึงออกแล้วเนี่ย
มาแล้วแต่
อ่ะโอเคเดี๋ยวพาจะอันนี้ก็คือ
เออ อ่า
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนโอ้โหไฟมึงไม่เคยเปลี่ยนกันเลยเหรอ
เปลี่ยนครับแฝงมาห้องน้ำนะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องของบังนะครับคนดูก็คือบังก๊อกอยู่ห้องนี้ส่วนอันนี้ไม่รีบไปเข้าไปไหน
อะไรไม่มี
อันนี้ห้องอะไรนี่ห้องอะไร
ไม่มีห้องน้ำมันมีอะไรเหรอห้องน้ำ
อ๋อเดี๋ยวนี้ย้ายซุ้มไปไหนนะ
ไม่มีซูมให้บังนะ
ทำอะไร
มูฟไปแล้ว
โอ้โหดูอ่ะหน้าตาเพิ่งตื่นคนเพิ่งตื่นอันนี้ก็คือห้องของบังนะครับคนดู
อันนี้ห้องน้ำเลย
คืออะไร ห้องน้ำก็ห้องน้ำปกติเออห้องน้ำมาทำ
เปล่า
อ่ะอันนี้ก็คือห้องของโยกทำอะไรกัน
บอกแกงครับผม
อ๋ออันนี้ก็หยกกำลังเล่น story อยู่เหมือนกันนะครับหยกก็คืออยู่ SMD แต่ว่าไอ้เปียกเมื่อกี้เนี่ยอยู่ Diamond Head มึงเคยจะต่อยกันบ้างไหม
ก็เอาจริงอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนะมันยังไม่ตีไม่ใช่เหรอไอ้เปียกมันตะโกนอะไรมันไล่เราหรือเปล่า
เอออะไรอ่ะ
มึงตีกันยัง
ยังไม่ตีเลยอันนี้คือเพิ่งไฟแรกอันนี้ยังไม่ได้นัดเลย
โอ้ไอ้เหี้ย โอเคอันนี้ก็จะเป็นน้องขิมอันนี้ก็น้องขิมก็อยู่กับเป็นยังไงมั่งมาอยู่สบายดี
ก็เนี่ยก็จะเป็นใหญ่ไง
โอ้โหทำไมทุกห้องมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ย
เอ้ยแกตาไฟ
สภาพ
ไม่ครับมันคลาสสิกครับคลาสสิกเขาเดินดิน
เอ้ยลองให้มันกดแท็บดิตาไฟนะดูฝั่งคีย์บอร์ดด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
เอ้ยขอกดทำหน่อยได้ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
มันตาไฟอยู่
มีปะ
ไม่มีไม่มี
ตาไฟอยู่
มีปะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ตาไฟอยู่
เอาโดนใบนะกูให้ใบเลยนะถ้า
ไม่มีครับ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 
กดแบบกูให้ใบเลยนะ ไอ้หลังเป็นไรมานี่ดิเอามาดูไหน
ใจ ดูนะกันเลย
เอาเดี๋ยวเอา
ไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มี
ไม่มี
กล้าออกไปแล้ว
อันนี้คือตาไฟไหม
แต่เป็นไฟมันกาออกแล้วแหละผมว่ามันไม่กาออก
เอาไม่มีครับ
โอ
ได้
ไม่มี
เคแล้วเป็นยังไงบ้างครับจิ๋มมาอยู่นี่สบายดี
สวัสดีค่ะ
ไปดูแลดีครับผมแฟนผมเองนั่นแหละเฮ้ยอะไรอ่ะนี่ดื้อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วดูดิสภาพดูอ่ะ
ฟังเขาแบบมันเป็น normal custom
โอ้โห มีแต่ของหวาน
เขาเรียกว่าอะไร common reflector มันก็คือชีวิตเดินดิน
ไม่ มึงอยู่เงียบแหละมึงไม่ต้องพูดหรอกพูดไปเรื่อยแล้วมึงอ่ะห้องหยกก็จะมีประมาณนี้อันนี้อะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์วันเกิดหลังเอาอย่างนี้คนดูพิมพ์ Happy Birthday ของหลังไว้หน่อยเพราะว่าตัวเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ไป Happy Birthday น้อง
เอาไม่เป็นไรครับครับ
วันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดมากๆนะน้องอ่ะของขวัญเอางี้บังเดี๋ยวโอนตังค์ให้10,000ซื้อเนื้อดีๆหน่อยโอ้โห
ครับครับครับ เออไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เอาประเทศไหนประเทศไหน
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ไปไหนดีอะ
เอาประเทศไหนเอาของประเทศไหนมีแบบมีชื่อไหมที่อยาก
ไม่
อันเนี้ย
เป็นไรวะไม่รู้ว่าผมไม่รู้
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
มี
ชื่ออะไร
คัสตอมกอริลล่า
เย้
เป็น custom ด้วยเป็นตัวตีเหมือนกูนะ
เออ
คนดูก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ
เหรอ
ห้องของน้อง
มึงเขา
อะไร
ไม่เฮ้ยกู
กันเลยนี้อยู่
เออผมรู้แล้วอ๋อโอเคผมได้แล้ว
กำลังปิดคลิป อ่ะมึงปิดคลิปเลย
อ่ะ
ไหนๆก็มึงคลิปปิดอ่ะ
ปิด
อ่ะปิด เอาปิด เอาปิดดิ
เอาไปดูดิ
เอาปิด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 เอาปิดปิดพูดปิดอ่ะ
ก็
อ่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ
กูบอกให้ปิดคลิป
ทำคลิปครั้งนี้กับเราแล้ว
เออตามพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ไม่รู้ละพูดอะไรอะไรสาระแล้วเอามา
อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปปิดคลิป
ก็ เจอกันคลิปหน้าครับคนดู
ถ้าใครชอบคลิปนี้
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
โอเค โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ